สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดายาสัตว์ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ซันดาฟาร์มก็มีความรู้ข้างคอกจะนำมาพูดคุยให้กับพี่น้อง คนเลี้ยงควายได้ทราบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ซันดาฟาร์มมีความอยากจะ นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าการกรอกอาหารสำหรับวงการควายประกวดนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนบัญญัติขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งเริ่มเริ่มเริ่มต้นนะครับ เรื่องการกรอกอาหาร ซันดาฟาร์มเองไม่เห็นด้วยนะครับ ไม่เห็นด้วยกับการกรอกอาหารเลยแม้แต่น้อย จริงๆแล้ววัวควายเนี่ยครับพี่น้องครับเขาสามารถจะอ้วนด้วยวิธีการกินของเขาเอง นะเราดูแลสุขภาพเขาดี เราดูแลเรื่อง พยาธิอะไรต่างๆดี เขาสามารถกินหญ้าก็อ้วนได้ นะลองสังเกตดูบางตัวนะครับ ควายบางตัวกินหญ้าอย่างเดียวอ้วนจนสวยงามมากนะครับ อ้วนจนสวยงามมากนั่นด้วยเกี่ยวเนื่องกับ วิธีการ ดำเนินชีวิตของเขา เขาเป็นควายกินเก่ง เป็นวัวกินเก่ง เขาก็อ้วนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ สามารถ ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกให้เขา การกรอกเนี่ยเป็นการยัดเยียด พี่น้องทราบไหมครับว่าปีหนึ่งหนึ่งมีควายประกวดเนี่ยครับเสียชีวิตกับการกรอกอาหารมากมายเลย นะครับ เสียชีวิตกับการกรอกอาหารมากมาย เมื่อไม่กี่วันมานี้ที่หนองบัวลำพูนะครับ ก็โทรมา ปรึกษาแล้วก็ให้ช่วยรักษานะครับ ควายวัยรุ่นควายเด็กๆอยู่เลยนะครับกรอกอาหารมากเกินไปแล้วมีอาการท้องอืด พอท้องอืดก็นอนไม่ลุกนะครับ จะเสียชีวิต จะเสียชีวิตก็ได้ช่วยเหลือชีวิตไปตัวหนึ่งนะครับ เดือนเดือนหนึ่งนะครับซันดาฟาร์มจะ ได้ช่วยชีวิตหลายตัวมากนะครับ บางตัวก็ ช่วยได้บ้าง บางตัวก็ช่วยไม่ได้นะ ปีหนึ่งตายเยอะนะครับ ตายเยอะกับการกรอกอาหารนะ สาเหตุที่ตายคือหนึ่งท้องอืดตายครับ ท้องอืดตาย สาเหตุที่สองคือ อาหารเข้าไปในหลอดลมหายใจไม่ออกครับนะ บางตัวเข้าไม่เยอะ เข้ามาเยอะก็ไอนะครับ ไอ แต่ถ้าเข้าไม่เยอะไอเนี่ยยังพอรักษาตัวเองได้นะครับ ยังพอ อย่าง ส่วนใหญ่ถ้าเหมือนเราเนี่ยครับ ถ้ามีเศษอาหารเข้าไปในหลอดลม เวลาเรานอนหรือเวลาเรา นอนกลางคืนมันก็จะสำลักออกมาเองโดยธรรมชาติของของของหลอดลมนะครับ วัวควายก็เหมือนกันนะพี่น้องถ้าเรากรอกเยอะๆกรอกแบบผิดท่ากรอกแบบผิดวิธีเนี่ยอาหารไหลเข้าไปในหลอดลมเยอะๆเสียชีวิตได้นะครับ เสียชีวิตได้ เลยเป็นห่วงพี่น้องมากๆครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงการประกวดควายนะครับกรอกกันจนน่าสงสารกรอกกันจนเดินไม่ไหวกรอกเพื่ออะไรครับ กรอกเพื่อสนองตัณหามนุษย์นะครับกรอกเพื่อสนองตัณหา เจ้าของอยากจะได้ถ้วยรางวัล อยากจะได้ชื่อเสียง โดยการใช้ชีวิตควายเป็นสะพานนะครับวัวควายตายไปฉันไม่สนขอให้ฉันได้ชื่อเสียงฟาร์มฉันดัง ฉันจะได้ขายน้ำเชื้อ ฉันจะได้ขาย ควายราคาแพงๆราคาแสนราคาล้านนะครับ นี่คือความ ตัณหาของมนุษย์นะครับทำร้ายทำร้ายวัวควาย ซันดาฟาร์มไม่เห็นด้วยด้วยประการทั้งปวงครับ พี่น้องใครจะด่าจะว่าซันดาฟาร์มก็เรื่องของท่าน แต่ซันดาฟาร์มสงสารวัวควาย สงสารควายนะครับ ที่โดนกระทำโดยฝีมือมนุษย์ โดยการสนองตัณหาตนเองแล้วนะครับ แล้วทำให้ควายเสียชีวิต วงการควายประกวดนะครับ ยังมีหลายเรื่องที่ซันดาฟาร์มเองไม่เห็นด้วยนะครับนะไม่เห็นด้วยกับการตัดสินกับการที่จะต้องให้ควายอ้วนเป็นหลักนะไม่ได้มองถึงการส่งลูก ไม่ได้มองถึงพันธุกรรมนะครับไม่ได้ มองความอ้วนเป็นหลักนะฮะเลยการเลยวิธีการของเกษตรกรที่เข้ามามือใหม่ก็จะเป็น แมงเม่านะครับ เป็นแมงเม่าที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวมาถึงก็จะกรอกกันอย่างเดียว เป็นประเพณีเลยครับ เป็นประเพณีเลยว่าถ้าจะทำควายประกวดจะต้องกรอกอาหารกันเป็นกิจวัตรเช้าเย็นกลางวันอะไรไม่รู้นะกรอกไปกรอกมาท้องอืดตายอ้าวช่างมันนะครับท้องอืดตายช่างมันหาซื้อใหม่ประเภทเงินเยอะนะก็ซันดาฟาร์มก็ขอ ให้คนที่ทำอย่างนั้นนะครับ จง มีผลแห่งกรรมในการกระทำนะครับ กรรมคือการกระทำอยู่แล้ว ท่านทำกรรมเช่นใดท่านได้ย่อมได้รับผลเช่นนั้นนะครับ อยากทำก็ทำไปนะครับ แต่ซันดาฟาร์มเองขอ นะครับ ขอ แสดงความไม่เห็นด้วยกับ อี พี นี้นะครับ ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ไปฝากดูแลช่องด้วย ไม่ถูกใจก็เรื่องของท่านซันดาฟาร์มขอพูดความเป็นจริงว่าไม่เห็นด้วยกับการกรอกอาหารนะครับ แล้วถ้าเกิดต่อไปนี้นะครับ ถ้าวัวควายสายประกวดมีปัญหาเกี่ยวกับการกรอกอาหารจะให้ช่วยรักษาคงคุยกันยาวหน่อยนะครับ คงคุยกันยาวหน่อย ต่อไปนี้คงไม่ง่ายแล้วละครับ สวัสดีครับ